ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชม Channel เด้อพี่น้องเด้อ มามามา มื้อนี้มากินอยู่บ้านบนพี่น้อง ก็สิมี ต้นไม้ต้นไหลมันค่ำแล้วเพราะว่าเลิกงาน5 โมง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เสร็จแล้วมานี่ก็ 2-3 ทุ่มแล้วพี่น้อง เลยแวะตลาด ไปซื้อลาบหมู ลาบสุกเด้อพี่น้องแต่เขาเจ้าเอาเลือดใส่เลือดดิบ มันก็เลยแดง ลาบหมูสุกแต่เลือดดิบ มันเลยเป็นจังซี่พี่น้องจะได้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ข้าวเหนียวก็ซื้อมาเป็นห่อ ก็มีผักหลายอย่างพี่น้องจักผักหยังไงหรอก มีไก่แซ่บ อันนี้ไก่ย่าง น่องไก่เพิ่นพา มีมะระมีถั่วมี ผักกระเดา มีต้นหอม อันนี้ผักกาดผักกาดน้อยผักกาดซ้อมเนี่ยเขาเจ้าเอิ้น มามามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ ในบรรยากาศอีกแบบหนึ่งพี่น้องมีก็ต้นผักด้วยเลย อันนี้ต้นผักแพ้ว ต้นผักแพ้ว ต้นใน ยังเคยใน ต้นผงชูรส นี่แล้วก็ต้นตะไคร้ต้นมะฮุ่งหยัง มันมืดพี่น้องเอา ไต้ ไฟกินเอา มามามาพี่น้องมากินนำกัน เอาจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในเด้อพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ เดี๋ยวให้ หยิบให้เจ้าที่เจ้าทางกินน้ำเนี่ย ต่างมานอนบ้านใหม่ เด้อ หยิบของง่ายบ่ายข้าวเสานำลูกนำหลาน มันเดือดแล้วแหละ อุ้ย โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตก่อนพี่น้อง ข้างหลังอยู่เนี่ย จับเขาง่ายไปเขาสอนน้ำลูกน้ำหลาน อยู่ดีมีแห้ง ทุกผู้ทุกคนรวมทั้ง FC แหละพี่น้อง มามามาบัดนี้2-3 ทุ่มเราจะไปรับไปนอนพักผ่อนพี่น้อง <coughs> เด้อมาเด้อ กินข้าวนำกัน ลาบหมูลาบหมู เขาเจ้าเฮ็ดบ่คาวเลยพี่น้อง หอมข้าวคั่วหอมเครื่อง คนทั้งบ้านเฮาเหรอ หนังเว้ย หนังก็จะกระลวกเลยครับ สุกหมด ดิบอยู่อย่างเดียวคือเลือด ขออนุญาตเพื่อน เอาแบบนี้ก็ต้องแจมัดหรอก ผมมันนอนกับลูกกับหลานมาเนี่ย พอดีได้ เห็นงานสังเว้นก็คือเล่มมีเวลา ขึ้นมาหาลูกหาหลานข้างบน มาละ มันละอ่อนๆอยู่พี่น้อง กระลำนี่เขาเจ้าแถม หูเราก็จะใส่ตะไคร้ หอมตะไคร้พี่น้อง
แล้วก็โอนไปให้กัน500
ช่วงลูกสองหลานคุยกันยัง ผักกระเดา ก็จะว่าไปดองกับแซ่บที่พี่น้องผักกระเดา เป็นยาไทยยาระบายชั้นหนึ่งเรียบเลยพี่น้อง ผักกระเดาเนี่ย ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง หลังจากนี้ไปก็ดีนี่แหละ พอเห็นงานกับเว้นมันสิเวลามันหน่อย พอกันเลิกๆดื่นๆ
มันใหญ่เลย แล้วเขาจะไปดูสีทอง มา กินก็มาอันนั้นน่าจะสีทอง
ไม่เราจะคุยแต่แม่เป้
ไม่ใช่
แล้วแต่ใคร ไม่ใช่แต่แม่เป้
เราไปเจอ
แม่เป้
ไม่ได้
หอมตะไคร้พี่น้อง
น้ำไม่บ้า เดี๋ยวเขาแก้เขา
ไก่แซ่บพี่น้อง
หนูไม่ได้มีความยายจะคือเขา เราไม่
กินข้าวพรุ่งนี้ไปเรียนไหมลูก กินไม่เชิญพ่ออะ
เรา
นี่แต่มันกินข้าวอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ เด็กเขาอยู่นี่
สมซื้อไก่แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่
ให้พ่อมีแรงทำงานแล้วเขามีแรงไปนี่ตั้งนานไม่เห็นเป็นห่วงเขาทำไม เขาไม่เห็นเป็นห่วงเลย
แต่นี่พ่อกลับมาพ่อไปไหนแล้ว
เหนื่อยจากการไปอยู่กับเพื่อนอ่ะ ไปอยู่กับเพื่อนไม่ว่านะบอกว่าจะโอนเงินให้
เดี๋ยวเขา
ก็ไม่โอนขนส่งมันยืนนานอย่างปิมบอกเขาดิ
เขาส่งมายืนรออยู่
ที่ว่าขนส่งมาเอาของอ่ะที่แม่วิ่งหาเงินทุกบาททุกสตางค์เลยอ่ะ รวมเศษทั้งหมดก็ยังไม่ได้พอให้เขาเลยอะ
เงินอย่างใช่ไหม
เออ
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่
ใช่ เขาก็เลยบอกว่าให้เลขบัญชีไว้อะ ใช่ไหม
ผ่านอยู่
เราวิ่งแทบวุ่นพ่อไม่สนใจใช่ไหม
คนบ่ได้ดิบดิพี่น้อง
ก็ตามหาตัว
ส่วนผมเสียโอ้ยเปีย ส่วนสดก่อนพี่น้อง
เราไม่มี
ไม่มีเน็ตแหละข้าวได้โทรเบอร์ไหม
มีกระเทียมพร้อมข้างล่าง
โตเบอร์
แล้วเป็นไง
ไม่มีไม่มี
พ่อมัวทำอะไรอยู่บอกดิ ไอ้สมุดประจำเบอร์พูดดิ
เราก็
คุยเพื่อนอยู่ที่ไหน
แล้วหนูตั้งใจ
อยู่ที่ไหนเมา
แล้วหนูตั้ง
พูดดิ
คุยกับเพื่อนแล้วก็เอาโทรศัพท์ไว้ใต้เบาะรถไป
เดี๋ยวจะไปดองอยู่พักกระเดาอยู่พี่น้อง
คุยเพื่อนที่ไหนคุยเพื่อนอยู่บนโต๊ะไหม
หนูตี
คุยกับเพื่อนปกติ
ปกติแบบไหน
แล้วหนูตีพ่อ
พ่อจะแก่ พ่อจะ
ตีพ่อเหรอแม่
แม่ด่าพ่อไปเจอ
ไม่ได้ด่าพ่อด้วยกูด่าไอ้เตะด้วยด่ามันดิ
หลายด่า
ไม่ถามมัน
ไม่ถาม
ด่าให้เตะด่าให้แม่ด่าทั้งมึงด่าเรียบ
ด่าพ่อ
ด่าหมดไปหมดผู้ชาย
แต่หนูน่าสงสารพ่อ
สงสารทำไม
น่าสงสาร
แล้วตอนที่เราวิ่ง
กำลังหัดเว้าจอยจอยปานนกแก้ว
หัวหมุนนะเขาสนใจเราไหม
ก็ตอนแรกพ่อบอกให้ 400
ตอนแรกไม่
ว่าได้แล้ว
ได้แล้วอะไรแล้วตอนแรกเราว่าอะไรเดี๋ยวเราไปออกไปตรงเนี้ยเราโอนมาให้เลย600นะถ้าออกไปโอนมาให้600ก็จบแล้ว แต่ เดี๋ยวเราก็เราบอกเอองั้นกลับมาเอาเอกสารแล้วก็ไปเลยเพราะคิดว่ายังไงเดี๋ยวมึงก็ต้องมาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วก็เลยว่าเออกลับมาเอาเอกสารแล้วก็ไปเอาทะเบียนให้มันจบ ยังมีเวลาไปอยู่กับเพื่อนเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงที่จะไปเอา
อ่ะ
ทะเบียนรถให้มันจบ อุตส่าห์คุยบอกแล้วว่าให้มาเอาเอกสารไปเอาป้ายทะเบียนรถซะให้มันจบจบซะ
อันนี้ก็หลุดเลย ว่าสัตว์
มันหลุดจะไม่รู้จะหลุดยังไงแล้วคิดดูจะวิ่งมาแบบเนี้ยถึงบอกว่ามันสำคัญกว่าไปนั่งแทนชนกอะรถตัวเองมันสำคัญกว่าอีก
ไม่ได้นั่งแทนเลยเมื่อกี้
แล้วทำไมไม่กลับมาเอาเอกสารไปเอาทะเบียนรถ ถ้างั้นอะ ทั้งที่พูดแล้วว่าให้มาเอาไปเอาซะ มันหลุดขนาดนั้นอะ
รถมันจะรถจะมีอะไรกิน
ไม่ต้องไม่ให้ใช้ให้รู้สิซะบ้างเพราะบอกแล้วบอกตั้งแต่บ่ายว่าให้มาเอาไปเอาซะ
โอ้สุดยอดพี่น้อง แซ่บว่ะ
ใช่มี
อยู่ได้ยามอีกเด้อบัด
กระดูก หมดแล้วเหรอ กระดูกอ่ะเอากระดูก อืม ลิ้นจะพอกัด
เขาเจ้าใส่ตะไคร้พี่น้อง แซ่บ บ่เหม็นข้าว ทุกอย่างเขาเจ้าลวกสุก
กระดูกอย่าติดคอ
เป็นตะเลือดพี่น้อง
ใส่น้ำแข็ง
เดี๋ยวผ่าน
อร่อยไหม ตอนนี้
ถ้าแม่โอนโทรศัพท์ให้พ่ออยู่บ้านแม่จะโอนเอาจะเอา 300เอาไว้ใช้เงินให้อยู่บ้านอยู่ไหม หนูโทรบอกเขาหน่อยว่าจะมีเงินสดไหม
นี่ไง
คักคักพี่น้อง <coughs> เป็นบรรยากาศความ
บอกว่า
ภาพก็สิสีเอียงๆเนาะ นั่งกินอยู่หน้าบ้านนี่ทางมันสลบ
วันนี้เอา
มันเป็นทาง หินอ่อน ไอ้สายล่าง มันสลบมันก็เลยอีกอย่างนึงขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง โอ้กำลังกินกำลังพอดีเลยพี่น้อง คักคัก เปลี่ยนบรรยากาศพร้อมพี่น้อง เอาจังเลยก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องพ้อกันดึกๆดื่นๆแน่ ช่วงนี้ก็สิ พ้อกันกลางคืนนี่สิพี่น้อง กันโหลดบ่ทันก็สิเป็นพุ่นละมื้ออื่นเช้าจังไดก็ฝากติดตามในเด้อพี่น้อง
บิงอยู่ไหนบิง
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระดิ่งคือเก่าแหละ
ไปนี่กับแม่
เนาะ ก่อนจากกันก็ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปหรือคลิปต่อๆไป จังใดก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์ยามไก่ความไก่ยามเวียนร่ำร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปด้วยพี่น้องสาธุ สำหรับนี้ช่องแก่นกินชม Channel ต่อจากลาพี่น้อง
หนูไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปใส่รองเท้าก่อนดิเอาโทรศัพท์ไว้นี่เดี๋ยวลงเครื่องได้ก่อนแล้วหนูจะกินอะไรนี่แล้ว